สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาบอกวิธีนะคะ ให้ไปเที่ยวค่ะ แล้วก็มีความสุขนะคะ ปราศจากอาหารเป็นพิษทุกคน เราจะใช้หลักทั้งหมด 3 หลักนะคะ ก็คือกินสุกกินสะอาด กินร้อนทุกคนค่ะกินสุกในที่นี้นะคะ ก็คือไม่รับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆนะจ๊ะรับประทานอาหารที่ปรุงสุกค่ะสุกทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะและกินสะอาดนะคะ ทุกคนต้องรับประทานอาหารที่สะอาดได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีอย.นะอย.ที่ไม่ได้แปลว่าอร่อยอย.ที่แปลว่าอย.ค่ะทุกคนค่ะที่ได้มาตรฐานนะคะ รับรองมาตรฐานต่างๆ ที่มีมาตรฐานทำให้เรามั่นใจในความสะอาดและที่สำคัญอย่าลืมใช้ช้อนกลางนะจ๊ะและอย่าลืมล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกคนค่ะและถ้าเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องล้างมือให้สะอาดด้วยจ้าและอย่างหนึ่งนะคะ กินร้อนทุกคนใดๆก็คือกินอาหารที่ร้อนๆได้ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ แต่อย่าลืมเป่าก่อนเข้าปากนะใดๆก็คือถ้าเกิดว่ารับประทานอาหารนะคะ แล้วอาหารนั้นมันปรุงเกินมา2 ชั่วโมงทุกคนต้องไปอุ่นใหม่นะทุกคนค่ะให้ความร้อนเนี่ยมันสุกทั่วนะจ๊ะเพื่อป้องกันอาหารเป็นพิษจ้ารู้หลักแล้วนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ